ขอขอบคุณขอบพระคุณท่านอาจารย์ ที่ประสานประสาทวิชาให้ ได้อบรมได้ฝึกพูดฝึกคิดไกล สอนให้เรานำไปใช้ได้วิชา เมื่อผู้พูดต้องเตรียมตัวมั่วไม่ได้ ก็ตั้งใจพูดที่รู้ดูที่เห็น ให้เทคนิคมืออาชีพไม่ยากเย็น เราพูดได้เราพูดเป็นเช่นท่านอาจารย์เอ่ย เพื่อนสมาชิกคะ เพื่อนสมาชิกคะเห็นด้วยกับกลอนข้างต้นไหมคะ ถ้าเห็นด้วยมีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน มีเพื่อนชวนเพื่อนนะคะ ให้เขาได้รู้จักกับ The Best Speech Plus แล้วเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งปีหน้าค่ะ
ดูเหมือนดิฉันอาจจะมีพื้นฐานทางด้านการพูดนะคะ แต่การที่เข้ามาในครอบครัวนี้ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ว่ายังมีพื้นฐานการพูดอีกหลายหลายอย่างที่ดิฉันจะต้องเรียนรู้เพื่อก้าวไปสู่การเป็นนักพูดมืออาชีพค่ะ และที่นี่ค่ะทำให้ดิฉันได้รู้จักกับคำคำนั้นค่ะ บางครั้งการที่เรามองผู้อื่น ดูเหมือนว่าเขาจะพูดดีจังเลย เขาพูดน่าฟังนะคะ แต่เราไม่รู้หรอกค่ะว่าหลักการพูดของเขานั้นยังต้องได้รับการพัฒนาหรือไม่ จนกระทั่งดิฉันได้เข้ามาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์แสงธรรมบัวแสงธรรมนะคะ ก็อย่างที่เคยพูดไว้ในวันที่เข้ามาเรียนถ้าเพื่อนๆจำได้ ดิฉันพูดไว้ว่าการได้เข้ามาเป็นลูกศิษย์ของ The Best นั้นถือเป็นรางวัลชีวิตอย่างหนึ่งค่ะ
ผมได้เข้าเรียนรุ่น57 เมื่อตอนเดือนกรกฎาคมปี 55 ตอนนั้น The Best ยังมีอายุ 7 ปี มาบัดนี้ The Best ครบ 8 ปี ตอนผมเข้าเรียน The Best ใหม่ๆ ผมคาดหวังว่าผมคงจะได้ฝึกพูดพูดเก่งขึ้น แต่ครั้นพอได้เข้ามาเรียนแล้วเนี่ย ผมพบได้เลยว่า The Best ไม่ได้แค่สอนให้เรารู้สึกว่าพูดเก่งขึ้น The Best สอนให้เราเปลี่ยนแนวคิดในการที่จะพูดทุกๆครั้ง
แต่พอมาเรียนสัก2วัน3วันปุ๊บ ดิฉันรู้สึกว่าการพูดของดิฉันเริ่มดีขึ้นตามลำดับ เริ่มพูดแล้วมีแต่เริ่มพูดแล้วมีแต่การที่ว่าเราพูดได้ตามลำดับขั้นของที่อาจารย์แสงธรรมสอน เริ่มรู้สึกว่าการพูดมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับขั้น และดิฉันรู้สึกดีใจมากที่ได้มา เรียนคอร์สของ The Best ดิฉันอยากบอกให้ คน ข้างหลังหรือ ทุกคนได้รู้ว่า The best is the best นี่ที่หนึ่งก็คือที่หนึ่ง
4 วันที่ผ่านมาครับ ผมนะครับ เหมือน after before ครับ ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนใหม่ครับ คนนั้นคนเก่า ผมในวันก่อนเนี่ย ผมรู้สึกว่า อายครับ ขึ้นมาเวที บนเวทีเนี่ยครับ ผมสั่นเป็นเจ้าเข้าทรง สั่นอย่างกับหนาวแงกแงกแงกความมั่นใจนี่ผม บอกได้เลยว่าไม่มีครับ แต่ใจอะมันสู้ครับ และทุกวันนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่ามีอาจารย์สอนดีครับ ขอเสียงตบมือให้อาจารย์แสงธรรมด้วยครับผม
ฝึกการพูดเนื่องจากเป็นคนที่ ขาดความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ ไม่มีความกล้า กลัวด้วย กลัวที่จะอายในการพูดให้คนอื่นฟังว่าอุ๊ยเขาจะว่าเราไหมที่ว่าเหมือนเรา เป็นไม่รู้เรื่องอายุมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอเข้ามาเรียนที่ The Best ดิฉันได้ความกล้าขึ้น ได้ ไม่กลัว ที่จะพูด แล้วก็เริ่มที่จะมั่นใจขึ้น ต้องบอกก่อนเลยค่ะ The Best สอนให้ฉันรู้จัก คิดก่อนพูดนะคะ วันนี้ ดิฉันได้แสงแห่งธรรมดำเนินทางให้กับชีวิตฉันแล้ว ดิฉันแล้วค่ะ
ถ้าพูดถึงว่ามาเรียนที่ The Best เนี่ยมีแรงบันดาลใจจากอะไร พูดอย่างไม่อายเลยค่ะ คือก็เป็นคนที่กลัวเวทีจริงๆเหมือนกัน แล้วก็ไม่เคยแม้แต่จะจับไมค์หรือว่าจะไปร้องเพลงคาราโอเกะแล้วได้รับคำชมจากเพื่อนๆ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เราเป็นคนที่มีความคิดนะคะ แต่การที่เราจะถ่ายทอดความคิดออกมาเนี่ย เราถ่ายทอดได้ยังไม่ดีเท่าที่ควร สิ่งเหล่านี้นะคะที่ดิฉันต้องการอยากจะศึกษา ว่าการพูด การโน้มน้าวคน การที่จะทำให้คนกลุ่มใหญ่ แม้กระทั่งในกลุ่มเล็กในเพื่อนร่วมงานก็ดี ลูกน้องก็ดีเนี่ยเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตาม แล้วก็เห็นผลคล้อยตามกันว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีแล้วทุกคนเห็นด้วย สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่ดิฉันต้องการ และท้ายที่สุดดิฉันก็มาค้นพบเจอที่ The Best Speech Plus ณ ที่แห่งนี้นะคะ
แรกเข้าใจว่าการพูดมันไม่น่าจะยากเลย คนเราเกิดมาก็พูดกันได้แล้วทุกคน แต่จะพูดให้คนฟังติดใจ พูดให้คนเข้าใจ พูดให้มันเป็นศิลปะเนี่ย มันจะต้องมีอาจารย์นะคะ ก็ตอนนี้ก็เลยเป็นศิษย์มีครูแล้วค่ะ ในวาระครบรอบ 8 ปีของ Speech ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองอาจารย์และครอบครัวให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ให้ Speech เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยทุกๆคนค่ะ เพื่อที่เราจะได้พัฒนาการพูดตลอดไปค่ะ
ก็ขอบคุณ The Best ครับที่ ให้ผมได้เรียนรู้วิธีการพูดและจังหวะเวลาที่การพูดนะ The Best ก็เหมือนต้นไม้ ที่เติบใหญ่ฮะคือให้ร่มเงาให้ผู้อาศัย คือให้ความดีให้ผู้คนมาอาศัยได้ ก็เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่ว่าต้องไปขยายความดีฮะคือเอาคำพูดดีๆ ปรับปรุงสิ่งที่ดีๆมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ขอบคุณท่านอาจารย์แสงธรรมบัวแสงธรรมนะที่ท่าน เป็นผู้ให้ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก คืออาจารย์แสงธรรมนี่คือผู้ให้จริงๆครับ
ที่เรามาเรียนที่นี่ครั้งแรก พูดตรงๆว่าไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ แต่ สิ่งที่ได้กลับมาวันสุดท้ายที่เราเรียนนี้ มีความรู้สึกว่ามันทำให้เราเกิดความกล้า เกิดความเคยชิน แล้วก็ได้แสดงออกถึง อะไรหลายๆอย่างในตัวเราที่เราไม่พูดตรงๆว่าตื่นเวทีมากทุกๆครั้งที่ขึ้นเวที นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ ต้องขอบคุณอาจารย์ ที่สอนให้เรา ได้เป็น พูดเป็นฟังเป็น รู้จักคิดก่อนที่จะพูด แล้วก็ฝึกให้เราได้ กล้าที่จะแสดงออกนะครับ ในโอกาสนี้ The Best ได้ครบรอบปีที่ 8 แล้ว พวกเราทุกคนคงจะหวังเป็นเราคงจะคิดเหมือนกันนะครับว่า The Best คงจะต้องเจริญก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆ
วันนี้ดีใจมากนะคะ ที่ได้มาขึ้นพูด อย่างแรก คือต้องขอขอบคุณอาจารย์แสงธรรมบัวแสงธรรมมาก ทราบไหมคะ ว่าวันนี้ที่ดิฉันมายืนอยู่ตรงจุดนี้ ใช้เวลาในการตัดสินใจกี่ปี 5 ปีค่ะ เพราะว่ากลัวค่ะ กลัวเวทีค่ะ กลัวอาการประหม่าตื่นเต้นปากสั่นพูดไม่ได้ แต่อยากจะบอกว่าวันนี้อาจารย์เปลี่ยนค่ะ ได้เปลี่ยนดิฉัน ให้เป็นคนที่กล้าที่จะพูด กล้าที่จะคิด และก็กล้าที่จะทำ ดิฉันคิดว่า อาจารย์ ได้ปั้นดินคนนี้ ให้เป็นดาวในวันนี้ ยืนอยู่บนเวทีนี้ ค่ะ
ดิฉัน อยากมาเรียนการพูด ตั้งแต่ ได้เลือกตั้งใหม่ๆ ตอนนี้จนเป็นประธานชุมชนมา 12 ปีแล้วค่ะ ดิฉันอึดอัดมากเลยค่ะ ที่ได้รับเชิญไปงาน จะต้องขึ้นเวทีดิฉันอึดอัดมาก ฉันเคยชวนลูกสาวว่ามาเรียนกันเถอะ แต่ 12 ปีแล้วก็ยังไม่สายนะคะ ดิฉันมาเรียน 4 วันนี้กับ The Best ฉันคิดว่าดิฉันมีความมั่นใจค่ะ
ดิฉันมีความรู้สึกปลาบปลื้มดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ว่าได้มาเป็นตัวแทนในการกล่าวครั้งนี้ ดิฉันรู้สึกมีความสุขมากค่ะที่ได้รู้จักทุกท่าน ได้รู้จักอาจารย์ และได้เรียนรู้ฝึกทักษะการพูด ดิฉันก็เหมือนมาครั้งแรกดิฉันก็เหมือนแก้วที่ว่างเปล่า ที่ต้องการมาเติมเต็มจากท่านอาจารย์ผู้มีความรู้ ให้ท่านประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับดิฉัน
ไม่ว่าจะเป็นแมวขาวหรือแมวดำถ้าเขาจับหนูได้คือแมวที่ประสบความสำเร็จ นั่นคือ เปรียบได้กับที่ความเป็นอาจารย์ของอาจารย์แสงธรรมบัวแสงธรรมที่ท่านพยายามดึงศักยภาพของแต่ละท่านที่ไม่เหมือนกันแต่จุดประสงค์เดียวกัน อย่างผมที่ได้กล่าวไว้คือว่ามีอาการหนักหน่อยคงต้องเข้า ICU แต่บางท่านก็แค่มาตรวจสุขภาพแต่ว่าจุดประสงค์เดียวกันคือให้มีสุขภาพที่ไม่กลัวไม่นะครับ ท่านอาจารย์สามารถดึงอย่างพวกที่หนักหน่อยก็จะเอามันประคับประคองมันเป็นเบาได้พวกที่มาตรวจสุขภาพก็ให้มันให้แข็งแรงขึ้นนั่นนี่คือความเป็นครูที่สามารถดึงศักยภาพของลูกศิษย์แล้วก็เติมเต็มได้